สวัสดีครับนักเรียนใน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายชั่วโมงนี้นะครับเราก็ จะมาเรียนในรายวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 พฤติกรรม ทางเพศของวัยรุ่น คือ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เนี่ยเราจะต้องรู้ ก่อนว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้างในหัวข้อนี้ในชั่วโมงนี้ ในวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ 2 คือการป้องกัน พฤติกรรมเสี่ยงที่อาจจะนำไป สู่การมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายคือปัญหาที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน เขาก็จะย่อหัวข้อย่อยคือเขาจะแบ่งเป็นอีกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และโรคเอดส์การตั้งครรภ์ไม่พร้อมแล้วก็ยุติการตั้งครรภ์ เรามาดูหัวข้อแรกกันเลยคือพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ คือ เราจะต้อง มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแล้วก็ และสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้วัยรุ่นเนี่ยมีพฤติกรรมเสี่ยงอาจจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์และมีแนวโน้ม เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน มากขึ้น ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมาเช่น การตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมการยุติการตั้งครรภ์ การเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็การติดเชื้อ HIV โดยสาเหตุจะทำให้เกิดปัญหาดังนี้ 1 คือ การมี พฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์เนี่ย1คือการมีการสัมผัสแต่ต้องร่างกายกันและนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน 2 การไปเที่ยวกลางคืนซึ่งอาจจะมีการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทำให้เกิดการขาดสติยับยั้งชั่งใจ 3 คือการไปเที่ยว ที่เปลี่ยวหรือ ไปเที่ยวที่ สถานที่ท่องเที่ยวพวกผับพวกอะไรแล้วหรือว่า อันนี้คือ หรือว่าอาจจะไปที่แบบว่ารกร้างป่าเปลี่ยวตามลำพังโดยไม่รู้ตัวอันนี้ก็จะเป็น พื้นที่เสี่ยงเหมือนกันที่จะทำให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ 4 คือ การเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเกมออนไลน์การมั่วสุม ในร้านอินเทอร์เน็ต 5 คือ การดูสื่อต่างๆที่กระตุ้นความรู้สึกทางเพศแล้วก็การหลงเชื่อผู้ที่ไม่ หวังดีและ ความไว้วางใจ การมีเพศสัมพันธ์ ที่ปลอดภัยและรับผิดชอบเนี่ยควรเกิดจากความรัก ความเข้าใจ ความยินยอมพร้อมใจ และก็ ความพร้อมทั้งสองฝ่าย ซึ่ง ถ้ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ แล้วก็รู้จักรับ ผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยโดยไม่เป็นการกระทำร้ายตนเองหรือผู้อื่นเนี่ยหรือไม่ทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม กรณีที่ถูกข่มขืนเนี่ย ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ หรือ และการดูแล รักษาที่ถูกต้องและแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย 2 คือปัญหาที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันเนี่ย มีการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายดังนี้คือ 1 คือ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือ เรียกกันทั่วไปว่าโรค กามโรคคือ โรคที่ติดต่อจากคนหนึ่งสู่ไปอีกคนหนึ่งเนี่ย โดยการร่วมเพศทางอวัยวะเพศปากหรือทวารหนักทุก คนทุกวัยทั้งชายและหญิงเนี่ยสามารถติดต่อโรคนี้ได้ คนที่ติดโรคนี้เนี่ยกันมากเนี่ยมักจะอยู่ในช่วงวัยที่อายุ 15 ถึง 24 ปี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เกิด จากเชื้อโรคหลายชนิด ได้แก่ 1. แบคทีเรียเนี่ยซึ่งรักษาหายแต่อาจที่จะแบบว่าเป็นซ้ำได้อีกเนี่ย คือในเรื่องของเช่นซิฟิลิสหนองใน หนองในเทียมแผลริมอ่อน กามโรคของต่อมและ ท่อน้ำเหลืองฝีมะม่วง 2 คือไวรัสเนี่ยซึ่งรักษาไม่หายขาดเช่นโรคเริมหูดหงอนไก่ 3. ราและโปรโตซัวเช่น ราในช่องคลอดและพยาธิช่องคลอด ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นโรคนี้ได้โดยไม่มีเพศสัมพันธ์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยกับเอดส์เนี่ย ไม่ใช่โรคเดียวกันแต่ติดได้ทางเดียวกันคือการมีเพศสัมพันธ์สำหรับโรค ติดต่อทางเพศสัมพันธ์บางโรคเนี่ยก็เหมือนเอดส์ที่สามารถถ่ายทอดสู่ลูกในขณะ อยู่ในครรภ์และติดต่อทางสายเลือดคือ HIV และซิฟิลิส ถ้ามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันเนี่ยก็จะติดทางโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และเอดส์ดังนั้น ถ้าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยควร ตรวจเอดส์ด้วย เพราะ ถ้าเป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยจะเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV มากขึ้นอีก 5-9 เท่า แต่ถ้ามีอาการหรือสงสัยว่าติดโรคควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษายิ่งรักษาให้หายเร็วยิ่งดี รับประทานยา ให้หมดหรือฉีดยาให้ครบถ้วนและไปพบแพทย์ตามที่ แพทย์กำหนด แม้มีอาการที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเพื่อไปรักษาให้หายขาด โรคที่จะได้โรคเนี้ยจะได้ไม่รุมเร้าแล้วก็ไม่ดื้อยาไม่ควรซื้อยามากินเองควรจะไป ปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วก็ผลเสียของโรคที่ติดต่อทางเพศเนี่ย มีดังนี้คือ 1. มีอาการที่ทำให้ เราทรมานและถ้ารักษาไม่ดีเนี่ยโรคนี้ก็จะดื้อยา 2 คือบางโรคเนี่ยจะลุกลามทำลายอวัยวะที่สำคัญทำให้ร่างกายเนี่ยพิการหรือตาย ได้หรือทำให้เป็นหมันหรือการตั้งครรภ์นอกมดลูก 3 คือบางโรคเนี่ย ติดไปสู่ โรคในครรภ์ทำให้ลูกตายหรือพิการ แล้วก็บางโรคเนี่ยก็จะทำให้เป็นติ่งงอกหรือรอยแผลเป็นน่าเกลียดที่อวัยวะเพศเช่นหูดหงอนไก่หรือเริม แล้วก็ 5 คือเสียเวลาเสียเงินเสียค่าใช้จ่าย เสียโอกาสต่างๆถ้าเราติดโรค ในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ 6 คือนำโรคไปติดต่อคนที่เรารัก วิธีการป้องกันโรค ติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือเราจะต้องยังไงหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเมื่อไม่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ควรปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ลับตาคน2 ต่อ 2แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเราก็ต้อง ให้การป้องกันโรค และการตั้งครรภ์ โดยใช้ ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ 2.2 2.2 โรคเอดส์ 2.2 เอดส์ โรคเอดส์คือ อาการภูมิคุ้มกันเป็นไงบกพร่องเป็นระยะสุดท้ายของการติดเชื้อไวรัส HIV โดยจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันโรคของร่างกายเนี่ยถูกทำลายจนไม่สามารถเนี่ยต้านทานโรคต่างๆได้ซึ่งระดับ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย วัดจากจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า CD4 หากผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็จะทำให้ป่วยจนเสียชีวิตได้ดังนั้นเนี่ยผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเช่นการมีเพศสัมพันธ์ โดยไม่ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยควร เข้ารับการตรวจเลือดหากพบการติดเชื้อเนี่ย และเริ่มรักษาได้เร็ว กินยาต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอจะสามารถใช้ชีวิตยืนยาว ได้ตามปกติ แล้วก็เชื้อ HIV เนี่ยสามารถติดต่อได้3ทางคือทางเพศสัมพันธ์การรับเชื้อทางสายเลือดทางเลือดแล้วก็การถ่ายทอดทาง จากแม่สู่ลูกซึ่งมีวิธีการป้องกันโดยการสวมใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช้เข็ม และหลอดฉีดยาร่วมกับผู้อื่นและขอรับคำปรึกษา จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก่อนมีบุตร ดังนั้นไม่ว่าการที่ผู้ที่ติดเชื้อหรือผู้ป่วยระยะใดเนี่ยหากได้รับการรักษาเร็วก็จะสามารถมีสุขภาพดีสามารถเรียน ทำงานและอยู่ร่วม กันในครอบครัวและสังคมได้ โดยสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเพื่อนชุมชนสถานศึกษา และที่ทำงานเนี่ยไม่ควรมีการรังเกียจกีดกันแบ่งแยกผู้ติดเชื้อและผู้ป่วย ในวันนี้ครูก็ ในชั่วโมงนี้ครูก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ในชั่วโมงหน้าครูจะมาขึ้นในหัวข้อการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม แล้วก็ส่วน ใบงานครูจะทำเดี๋ยวครูจะสั่งให้ทำใบฝึกหัดเดี๋ยวครูจะแจ้งใน ครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มของเธอไป ในชั่วโมงนี้ครูจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ